เรื่องนี้ต้องคุย โดยแนทนรินทร์พัฒน์
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เรื่องนี้ต้องคุยนะครับ เจอกันในช่วงค่ำที่ดูบอลกับแนทเหมือนเช่นเดิมนะครับ วันนี้มาต่อยอดกับข่าวเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับ เกี่ยวกับการไปดึงนักเตะดาวรุ่ง <coughs> วัย สิบเจ็ด ปี จากโคลัมเบียคนหนึ่งในตำแหน่งกองกลาง ซึ่งผมว่าหลายท่านก็คงอยากจะทราบ อยากจะรู้ว่าเด็กคนนี้เขาเป็นใคร ชื่อเสียงเรียงนามนะครับ เขาคือคริสเตียนโอโรสโก แต่ว่าเฮ้ยเขาอยู่ทีมอะไร ถ้าจะไปถามว่าลูกเต้าเหล่าใครอันนี้ข้อมูลก็อาจจะยังไม่ไปถึงคนนั้นขออภัยที่ยังไม่ทราบชื่อบิดามารดาเขานะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้จะมาพยายามหาข้อมูลเท่าที่หาได้ แล้วก็มาพยายามทำความรู้จักเขาให้ได้มากที่สุดแล้วกันสำหรับคริสเตียนโอโรสโกนะครับ ซึ่งจริงๆข่าวนี้มันมาพร้อมกับข่าวจากไมค์แมกกราธจากเทเลกราฟ tier สองที่เขารายงานเข้ามาประมาณว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยรวมกับแมนซิตี้ด้วยนะครับ ก็คือทั้งสองทีมนี่แหละ ก็จับตานักเตะสามคน ซึ่งเป็นรายชื่อกองกลางที่เรารู้จักกันอยู่แล้วอะไม่ว่าจะเป็นอดัมวอลตัน เอลเลียต แอนเดอร์สัน คาร์ลอส บาเลบา นะครับ ซึ่งผมว่าแม็กกราธเขียนกว้างๆ เขียนกว้างมากเลยนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆอะผมว่าสามคนนี้ซัมเมอร์นี้น่าจะได้ย้ายนะครับ อยู่ที่ว่าจะย้ายไปไหนอะแต่ว่าก็น่าจะได้ย้ายไปทีมที่ใหญ่ขึ้นอยู่แล้วนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่ผมว่าหลายท่านคงรู้จักวอลตัน แอนเดอร์สัน แล้วก็บาเลบา แต่ว่าก็คงจะยังไม่รู้สึกว่ามันเป็นจริงเป็นจังอะไร แต่ผมรู้สึกว่าไอ้ข่าวกับปิเป้เซราที่เขารายงานเกี่ยวกับเรื่องของคริสเตียนโอโรสโกที่แมนยูไนเต็ดดึงเข้ามาเนี่ย ผมว่ามันมีความใกล้เคียงมากกว่าในมุมที่ว่า เฮ้ย มัน มันตกลงกันได้แล้วอะนะครับ แล้วก็ย้ายเข้ามาได้แล้ว ก่อนอื่นผมต้องคุยกับทุกท่านก่อนนะครับ คือ คืออย่างนี้ที่ผ่านมาเนี่ย ผมพูดหลายๆอย่างนะครับโดยที่บางเรื่องผมก็วิจารณ์ แต่บางเรื่องผมก็เข้าใจสโมสร ผมจะเป็นคนที่ case by case นะครับ ฉะนั้นเนี่ย เวลาผมทำช่องเขียนอะไรไปนะครับ ก็จะมีบางท่านที่แบบ ที่เป็นสายแบบ วิจารณ์ทุกอย่างอ่ะ บางท่านก็จะบ่นผม แต่บางครั้งเวลาผมวิพากษ์วิจารณ์ สายที่ support support นะครับ ทุกอย่างที่สโมสรทำต้องเอาใจช่วย ก็จะเริ่มไม่พอใจกัน ผมก็ต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อนว่า บางเรื่องอ่ะเราต้องเข้าใจสโมสร แต่บางเรื่องผมก็วิจารณ์ เช่นเรื่องของการไปดึงดาวรุ่งเข้ามาเนี่ย จริงๆเราคุยกันมาหลายครั้งก่อนหน้านี้ครับว่า มันเป็นคนละส่วนกับการไปดึงนักเตะชุดใหญ่มา เพราะว่าทุกครั้งหรือว่าหลายๆครั้งพอเราไปมีข่าวดึงดาวรุ่งเนี่ย บางท่านก็จะบ่นละ ไอ้ทีมชุดใหญ่ทำไมไม่เอามา นะครับ ทีมชุดใหญ่ยังไม่ได้เลย ไปเสริมอยู่ในดาวรุ่งอ่ะ แต่ชุดใหญ่ยังไม่ปังเลย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นั่นก็ประเด็นหนึ่ง แล้วก็อีกหนึ่งประเด็น อันเนี้ย ก็ ต้องดูตามพัฒนาการของนักเตะว่ะ เพราะว่าอีกหนึ่งคำวิจารณ์ของพวกเราแฟนบอลก็คือ ดึงดาวรุ่งเข้ามาสู่ทีมแต่ก็ยังปั้นขึ้นสู่ชุดใหญ่ไม่ได้ เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายท่านคงจะไม่ได้ไปนั่งตามดูเซคูโคเน่คงจะไม่ได้ไปนั่งตามดูดิเอโก้เลออนในทีมเยาวชนทุกนัด นะครับพวกเราก็จะรอดูแต่ทีมชุดใหญ่ที่มันเตะวันเสาร์อาทิตย์ที่มันถ่ายทอดสด ในเวทีใหญ่ๆอ่ะ แล้วทีนี้เด็กพวกนี้ยังขึ้นมาไม่ได้ นะครับซึ่งอาถามผมเนี่ยในมุมหนึ่งสโมสรก็ต้องพยายาม play safe เพราะว่าถ้าสมมติว่าเด็กพวกนี้ยังไม่พร้อมแล้วก็ดันขึ้นมาเลยแล้วเล่นไม่ได้คราวนี้โอ้โหความมั่นใจอะไรต่างๆมันก็จะถลายไปไกลเรื่องที่ผมพูดมานานมากแล้วนะครับ ซึ่งก็เข้าใจอีกแหละหลายท่านก็จะบอกว่าก็ลองดูสิลองให้มันรู้ดำรู้แดงรู้เขียวรู้ขาวไม่ลองก็จะไปรู้เหรอนะครับ แต่ประเด็นหนึ่งก็คือนั่นแหละ ทุกอย่างมันอยู่ที่การซ้อมกันภายใน นะครับซึ่งโค้ชที่เขาดูการซ้อมไม่ได้มีแค่เฮดโค้ชที่เราบ่นกันทุกวันอย่างรูเบนอโมริมอย่างเอริกเทนฮากนะครับมันคือโค้ชเยาวชนที่เขาดูพัฒนาการของเด็กเหล่านี้ ฉะนั้นถ้าเด็กเหล่านี้ ยังทำได้ไม่ดีพอกับทีมชุดเยาวชนเนี่ยมันก็ขึ้นมายากหรือว่าในเคสของเดียโก้เลออนโอเคละมีความกล้าในการพาบอลขึ้นมามีความบ้าบิ่นในการตะบึงพาตัวเองขึ้นมาทำเกมรุกแต่ว่า มันก็มีบางอย่างที่มันเก็บรายละเอียดยังไม่เนียบเก็บแต่เข็บ ยังไม่ เข้าทรงทั้งหมดมันก็เลยต้องมีการกลับไปฝึกที่ศูนย์ฝึกเยาวชน เล่าซะยาว ผมแค่พยายามจะบอกว่าเด็กคนนี้ที่ดึงเข้ามาเนี่ยเจ้าคริสเตียนโอโรสโกเนี่ย ก็ เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ผมว่าเอามาฟาร์มเอามาเก็บไว้ นะครับ เพราะว่าในมุมเชิงบวกของแฟนบอลบางท่าน เขาก็บอกว่าอ้าวคุณจำมอยเซสไคเซโดได้ไหม แมนยูไนเต็ดเนี่ยเคยมีโอกาสจะได้มอยเซสไคเซโดจากอินดิเพนเต้เดลวอลเล่ นะครับทีมจากเอกวาดอร์ราคาแค่สี่ล้านปอนด์ แต่ว่าตอนนั้นแมนยูไนเต็ดเนี่ย ให้เหตุผลว่าเฮ้ยดีลมีความซับซ้อนก็เลยไม่ได้เล่นดีลนี้สุดท้ายทุกคนก็รู้จักมอยเซสไคเซโดกันอยู่แล้ว จนไม่แน่เหมือนกันว่าเราอาจจะคือถ้าทีมโค้ชเราเก่งพอเราอาจจะกำลังสร้าง มอยเซสไคเซโดคนใหม่ก็ได้ ถ้าสมมุติว่าทีมโค้ชคุณเก่งเราไปจิ้มถูกตัวนะครับพยายามไป คว้าเขาเรียกว่าไงอะคว้าดาวอะที่มันยังมีฝุ่นเกาะแล้วก็พยายามมาเจียระไนให้มันส่องแสงขึ้นมา เด็กคนนี้อาจจะเป็นคนนั้นก็ได้ผมใช้คำว่าอาจจะและผมเน้นแสดงว่าผมไม่ได้อวย เพราะมันอาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้เราพูดตามหลักความเป็นจริง ทีนี้นะครับง่ายๆครับ สรุปแล้วเนี่ยถ้าเราจะรู้จักเด็กคนนี้ที่ชื่อว่าคริสเตียนโอโรสโกเนี่ย โอโรสโกเนี่ยเขาติดทีมชาติโคลัมเบียชุด ยู สิบเจ็ด แล้วก็ติดทีมชาติชุด ยู สิบเจ็ด ไปเก้านัดนะครับแล้วก็เป็นกัปตันทีมชาติโคลัมเบียชุด ยู สิบเจ็ด ตลอดเลย ลงเล่นในศึก ชิงแชมป์รุ่นอายุไม่เกิน เจ็ด ปีในโซนของแอฟริกาขออภัยในโซนของอเมริกาใต้ ในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับในขณะที่ทางโคลอมเบียของคริสเตียนโอโรสโกเนี่ยเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับแพ้ให้กับบราซิลในการดวลลูกที่จุดโทษ ฉะนั้นเนี่ยว่าไปแบบนี้ครับเด็กคนนี้ถ้าได้สวมปลอกแขนกัปตันก็แสดงว่าเขามีภาวะผู้นำพอสมควรในรุ่นของเขานะในรุ่นของเขานะครับแล้วก็จากข้อมูลบางส่วนในโลก X หรือว่า Twitter เนี่ยเขาก็สามารถดูได้ว่าเด็กคนนี้มีเขาเรียกว่าไงอ่ะมีความมั่นใจนะครับแล้วก็มีความเด็ดขาดมีความมุ่งมั่นอยู่ประมาณหนึ่งแต่ทีเนี้ยอ่ะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็พาไปดูว่าการเล่นของคริสเตียนโอโรสโกเนี่ยนะครับมันเป็นยังไงบ้างซึ่งอ่ะนะครับพาไปดูช็อตต่อช็อตนะครับเราก็จะพยายามลากไปแบบนี้นะเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะฮะก็จังหวะที่เขาพาบอลขึ้นมาผมชอบช็อตนี้อ่ะอย่างการจ่ายบอลจากแดนตัวเองไปยังแดนคู่ต่อสู้เนี่ยนะครับแล้วก็จ่ายทะแยงออกขวาไปเนี่ยช่องนี้จ่ายไม่ง่ายเหมือนกันนะครับแล้วก็มีบางจังหวะนะครับที่ทางโอโรสโกเนี่ยนะครับเขาพยายามจะเนี่ยลำเลียงบอลขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะครับพยายามออกบอลยาวขึ้นไปข้างบนแต่สุดท้ายบอลมันเลยออกหลังไปพยายามจะจ่ายทะแยงไปทางซ้ายบอลโด่งนะครับแล้วก็หลุดเอ่อหลุดออกหลังไปซึ่งผมก็เห็นว่าเฮ้ยเขาพยายามจะจ่ายบอลยากๆอยู่นะแต่บางทีในเรื่องของน้ำหนุ่งน้ำหนักอะไรต่างๆมันก็ยังไม่ได้ตามประสาเด็กนะครับบางจังหวะก็จ่ายบอล play safe อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือบางจังหวะที่แบบเฮ้ยได้บอลตรงกลางถามว่ามีลูกพลิกที่มันหวือหวาหวือหวาไหมมีลูกเลี้ยงกินตัวแบบเจ๋งๆไหมผมว่ายังฉะนั้นเด็กคนนี้ถ้าดูตามเนื้อตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าก็ดีดูจากภาพรวมนะครับมันมีความรู้สึกแบบก็โอเคนะก็ไม่ได้แย่นะครับแต่ที่แน่ๆคือมันยังไม่เนียบแน่ๆคือถ้าถามฟอร์มของคริสเตียนโอโรสโกตอนที่เขาลงเล่นในนามทีมชาติในในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับถ้าไปเทียบกับเซคูโคเน่ที่เราเห็นตอนที่มา post season อะนะครับเซคูโคเน่ดูมีความหวือหวามากกว่าเพราะว่าอย่างเช่นบางจังหวะเนี่ยจะมาตัดบอลสุดท้ายก็ตัดบอลแล้วก็ปั๊มบอลไม่ดีเสียไปนะครับเพราะว่าถ้าพูดกันแบบไม่ได้มานั่งแบบชมกันเกินเหตุเนี่ยมันก็ยังไม่เนียบในหลายจังหวะจริงๆหรือบางจังหวะก็ยัง play safe อยู่แต่ว่าบางจังหวะก็มีวิสัยทัศน์ในการออกบอลที่ดีแต่สิ่งที่ผมเห็นก็คือว่าจากที่ดูแนวทางการเล่นของโอโรสโกโดยสังเขปนะครับจังหวะที่เขารู้สึกว่ามันเล่นไม่ได้เขาก็จะไม่เสี่ยงแล้วก็มีการออกบอลที่โอเคมันมีความเป็นเบอร์หกที่พอจะเล่นได้อยู่ในอนาคตนะแล้วสุดท้ายสโมสรก็ผมใช้คำว่าก็ฟาร์มแหละนะครับเก็บ นักเตะอย่างโอโรสโกเข้ามาเพิ่มในทีมชุดเยาวชน ซึ่ง ก็มีแฟนบอลนะครับมาให้ความเห็นว่าเออมันก็ดีนะบางส่วนนะแฟนบอลต่างประเทศนะ เขาก็บอกว่าอ่ะคุณดูซิตี้คุณดูเชลซีเขาทำสิ ท้ายที่สุดเราก็เริ่มทำอะไรที่มันแบบ ฉลาดฉลาดกับเขาบ้างแล้วอะไรแบบเนี้ยนะครับหรือว่าแฟนบอลท่านนี้ก็บอกว่า เฮ้ยเราเริ่มฟาร์มนักเตะมากขึ้นนะในในส่วนของดาวรุ่งนะครับเซคูโคเน่เอยเอเดนเฮเวนเอย ชิโดโอบีดิเอโกเลออนนะครับมันก็คือแนวทางที่ Ineos เขาเข้ามา แล้วก็ ใช้ connection จากคริสโตเฟอร์วิเวล ในการพยายาม รวบรวมเด็กเหล่านี้มาให้ได้มากที่สุดแต่ทีเนี้ย สิ่งที่แฟนบอลก็ยังวิพากษ์วิจารณ์อยู่แฟนบอลก็ยังบ่นอยู่ มันยังมีความกังขาไง คือผมก็เลยเข้าใจทั้งสองฝั่งฝั่งที่ support ก็เนี่ยคุณดูสิคุณดูสิ่งที่ Ineos เขาทำสิ คือคือพักหลังผมทำช่องผมเข้าใจทั้งสองฝั่งนะ วงเล็บก็เลยโดนด่าจากทั้งสองฝั่ง <laughs> แต่ผมเข้าใจฝั่งที่ก็เห็นว่า Ineos เข้ามามันก็มีสิ่งที่ดีนะอย่างเรื่องนี้ สิ่งที่คริสวีเวลทำผอ.สรรหาเราทำมันดีนะเว้ยเพราะว่า ยุคก่อนยุคเอสยุค ริชาร์ดอาร์โน มันไม่ได้มีการหาเด็กจากอเมริกาใต้ หาเด็กจาก แอฟริกาหาเด็กจากมาลีหาเด็กจากที่ไกลๆ เข้ามาอยู่ในทีมเด็กที่มัน no name จากท้องถิ่นเลยแล้วเราไปดึงเข้ามามันไม่มีนะเว้ย ฉะนั้นมันก็เป็นสิ่งที่โอเคนะครับมันก็เป็นเรื่องที่เราพยายามจะทำมันเป็นเรื่องที่ดีเห็นไหม แต่ขณะเดียวกันอีกฝากฝั่งหนึ่ง เด็กพวกนี้มันก็ยังมีไม่มีใครที่ขึ้นมาแล้วจะเป็นตัวหลักได้ เออใช่ไหมมันก็เลยมีข้อกังขาไง มันก็เลยมีเสียงวิจารณ์ไงมึงไปทำทีมชุดใหญ่มึงให้ดีก่อนไหม สุดท้ายพอเด็กพวกนี้มาก็ยังขึ้นชุดใหญ่ไม่ได้สักคน มึงอ่ะไม่กล้าดันขึ้น ปอดแหกอะไรก็ว่าไปแต่ว่าเรื่องเนี้ย เอาจริงๆเรื่องเนี้ย ผม ผมอ่ะเข้าใจฝั่งที่ ผมเข้าใจฝั่งที่เขาเข้าใจสโมสรที่คิดว่าเด็กยังไม่พร้อม เออ เพราะผมพูดเรื่องนี้แล้วผมก็ย้ำตรงนี้ว่า มันไม่เกี่ยวกับว่าแบบอ่า เขาเรียกว่าไง จุดยืนเราเนี่ยเป็นฝั่งไหนหรอกแต่เรื่องนี้ทุกสโมสรเขาก็ทำ คือดาวรุ่งที่มันดิบมากๆมันไม่มีใครเขาอยู่ดีโยนลงไปเลย นะครับก่อนจะโยนลงไปมันต้องเห็นหน้าเห็นหลังเห็นเนื้อตัวก่อนไง ก่อนจะส่งไปทำงานใหญ่อะใช่ป่ะมันก็ต้อง ดูก่อนว่าเอ้ยไอคนเนี้ยมันพอทำได้ไหมนะครับ ฉะนั้นนี่แหละคือสิ่งที่ผมว่า มันก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น นะครับ ทีนี้ถามว่า โอโรสโกจะขึ้นชุดใหญ่อะไรยังไม่ได้คิดเลยครับแล้วผมว่ามันอีกห่างไกลมากๆเพียงแต่ว่าอย่างน้อยถ้าสมมติว่า เราเอาเขามาเป็นของเราแล้วแล้วเราปั้นเขาได้เออ มันก็เป็นขุมทรัพย์ของเรา มันก็เป็น มูลค่า นะครับแล้วมันก็ทำให้ถ้าสมมติว่าเรา ขายนักเตะคนนี้ออกได้ในอนาคตมันก็เป็นกำไร ที่ผ่านมาในยุคเซอร์อเล็กซ์ ตอนมันยังไม่มีกฎการเงิน นะครับคือเท่าที่ผมเข้าใจคือป๋าไม่ไม่ได้คิดที่จะขายนักเตะทำกำไรหมายถึงนักเตะชุดเยาวชนนะครับ คือเขาต้องการที่จะเอามาปั้นแล้วก็ สืบต่อให้เป็นอนาคตของแมนยูไนเต็ดนั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่าไปกันไม่ได้จริงๆป๋าก็ พยายามหาสโมสรใหม่ให้เด็กๆเหล่านั้นให้ดีที่สุดอะไรแบบนี้นะครับคือบางคนก็ไปได้ดีบางคนก็เงียบหายไป แต่ว่าเราเราเข้าใจว่าในยุคของป๋าป๋าไม่ได้ต้องการที่จะ นำเด็กเข้ามาหรือปั้นเด็กเพื่อมาสร้างกำไร แต่ว่าด้วยยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปพอมันมีเรื่องกฎการเงินเข้ามา สิ่งเหล่านี้มันก็จำเป็น นะครับเพราะว่าเราทราบกันอยู่แล้วว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยขายนักเตะออกได้ยาก ฉะนั้นเนี่ยการที่ถ้าสมมติว่าเราพยายาม หานักเตะจากทั่วโลกมานะครับถ้าสมมติว่าขึ้นชุดใหญ่กับเราเองได้มันก็เป็นผลดีกับเราแต่ถ้าเกิดว่าขึ้นชุดใหญ่ไม่ได้ นะครับแต่เกิดไปยืมตัวกับทีมอื่นเล่นได้ดีอ้าว มันก็เป็นผลประโยชน์ของสโมสรเหมือนกัน มันก็ต้องคิดในมุมนี้เพื่อความอยู่รอดทางด้านการเงิน ท้ายที่สุดแล้วเราก็ยังไม่ทราบนะครับว่าโอโรสโกเนี่ยมาแมนยูไนเต็ดแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรแต่ว่าที่แน่ๆก็ ยินดีต้อนรับแล้วกันนะครับยินดีต้อนรับแล้วกัน หวังว่าจะเป็นดีลที่ ทำให้กลางของแมนยูไนเต็ดในอนาคตเราดูบอลกันสนุกขึ้น นะครับจริงๆเท่าที่ดูในไฮไลท์ซึ่งคุณลองไปตามดูได้ใน X หรือ Twitter นะครับหลายท่านน่าจะเห็นกันแล้วล่ะ อย่างที่บอกมันมีบางอย่างที่ดูธรรมดาแต่ว่าเออมันก็ไม่ได้แย่ดูโอเคอะนะครับเซนส์บอล ความชั่งเนื้อชั่งใจว่าจังหวะนี้ play safe นะ จังหวะนี้เน้นไม่เสียบอลก่อนนะแต่บางจังหวะเวลาออกบอลยากๆเนี่ย โอรอสโกแกก็พร้อมที่จะออกเหมือนกันนะเออฉะนั้นก็ดูดีครับดูโอเคไม่ได้ถึงกับว้าวโอ้โหสุดยอดแต่มันก็โอเคอะนะครับประมาณนี้นะช่วงท้ายฝากไว้นะครับกับ Ari Football นะครับเสื้อเหย้าเสื้อเยือนเสื้อ Third ของสโมสร แล้วก็เสื้อสีดำที่อยู่ข้างหลังผมตลอดฉากเนี่ยนะครับเดี๋ยวแมนยูไนเต็ดจะใส่ลงเล่นในเกมเจอเบรนท์ฟอร์ดวันเสาร์นี้ หกโมงครึ่งก็รออ่าติดตามกันได้แล้วก็ถ้าท่านใดอยากจะไปจับจองเป็นเจ้าของในเสื้อสีดำ นะครับตัวข้างหลังผมนี้นะครับและ แอส ไอ แนท Jersey ตามที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปครับวันนี้สวัสดีครับพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับถ้าอยากจะพูดถึงเรื่องอะไรก็ตามสวัสดีครับ